บิงซู ใครขี้ บิงซูขี้แตกใช่ไหม ไม่ได้ทำเหรอ ใครทำ แล้วใครทำ ถ้าไม่ได้ทำทำไมออกตัวแรงแบบนี้ บิงซู ใครขี้ บิงซูขี้แตกใช่ไหม ไม่ได้ทำเหรอ ใครทำ แล้วใครทำ ถ้าไม่ได้ทำทำไมออกตัวแรงแบบนี้ หน้าตามีความผิดนะเราอะ ไม่ผิด เหรอ ดูจากการขัดขืน บิงซู ใครขี้ บิงซูขี้แตกใช่ไหม ไม่ได้ทำเหรอ ใครทำ แล้วใครทำ ถ้าไม่ได้ทำทำไมออกตัวแรงแบบนี้ หน้าตามีความผิดนะเราอะ ไม่ผิด เหรอ ดูจากการขัดขืน